สวัสดีแฟนการ์ตูนเทวดาหน้าโฉดกันด้วยค่ะ สำหรับ part นี้ต่อกับ part ที่ สี่สิบสาม ตอนที่ สี่สิบแปด ความรู้สึกของฮารุกะ เฮ้อ แล้วจากนี้ไปจะเอายังไง ถึงบอกว่าไม่มีเรื่องทำแล้ว แต่ถ้ากลับบ้านเฉยๆ มันก็อดห่วงไม่ได้อยู่ดี ประชุมเสร็จเมื่อไหร่ ฉันจะรีบไปถามพ่อทันที แต่กว่าจะถึงตอนนั้นคงได้แต่รออยู่ที่โรงเรียนเท่านั้น เฮ้อ หืม หืม มีอะไรเรียวโกะ เออะเปล่าเปล่า รู้สึกเหมือนคิตาโนะคุงอยู่ตะกี้ อย่าเพ้อเจ้อน่า เขาถูกพักการเรียนอยู่นะ พักการเรียนคือการลงโทษห้ามมาโรงเรียน ไม่รู้หรือไง เรื่องรู้ๆกันอยู่ ไม่ต้องทู่ซี้ซี้อธิบายถี่ยิบก็ได้ เดี๋ยวเขาจะว่าโง่ หาว่าไงนะ ก็พวกหล่อนพูดเรื่องไร้สาระสาระขึ้นมาก่อนอะ จะว่าไปแล้ว ฉันก็รู้สึกแบบนั้นนะ หา พับผ่าพวกหล่อนเป็นไรกันไปหมด ไร้สาระ จะบอกว่าสัญชาตญาณผู้หญิงหรือไง เธอล่ะ ไม่รู้สึกบ้างเหรอ หืม อะ ฉันเป็นคนธรรมดานี่นา ฟังนะ คิดให้ดีๆสิ คิตาโนะซังโดนพักการเรียนเมื่อวาน วันนี้จึงนับเป็นวันที่หนึ่ง แถมวันนี้ยังมีการประชุมที่คิตาโนะซังอาจถูกไล่ออกด้วย เวลาแบบนั้นใครจะกล้าหน้าด้านมาโรงเรียน ฐานะก็อันตรายพออยู่แล้วจะทำให้มันแย่ลงไปอีกเพื่ออะไร คนโง่จัดเท่านั้นแหละที่จะทำแบบนั้น ไม่มีใครอยากทำให้ตัวเองถูกไล่ออกมากขนาดนั้นหรอก เพราะฉะนั้นอย่าได้พูดเรื่องบ้าๆ แทะแทะแทะอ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 ้าว อ้าวอ้าวใครบ้ากันแน่ยะ มะ มา มา พูดอะไรของนายน่ะ โถ่เอ้ย ใครมาก็บอกดิ ฮะ ว้า คิตาโนะซัง เอ๊ะ ทุกคนมาชุมนุมกันทำไม ทำ ทำไม เกิดอะไรขึ้นคิตาโนะคุง วันนี้พัก เอ๊ะ ผลัก โอ้ย ว้าย แบบ อะ คิตาโนะคุง หล่อนจะทำอะไรน่ะ ยายบ้าเอ้ย หนวกหูจังเลย ทำอะไรกันอยู่นะโคอิโซ อะ เปล่าเปล่าไม่มีอะไรค่ะ ครู เลิกเรียนแล้วรีบกลับบ้านซะ ค่ะ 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 เดี๋ยวประชุมครูสินะ เซ็งเป็นบ้า เฮ้อ ตกใจหมดเลย ครูของฉันดันโผล่พรวดมานี่นา นี่จะจับไปถึงไหนอะ จะต่อยหรือปล่อยก็เร็วๆเข้า หืม อะ โอเคนะคิตาโนะคุง หืม อะ อืม โทษทีนะเจ็บหรือเปล่า มะ ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วง แต่ว่าคิดยังไงของนายอะ เวลาแบบนี้ยังกล้าหน้าด้านมาโรงเรียนเนี่ย เออ เออ เปล่าคือ ฐานะก็อันตรายพออยู่แล้ว แล้วจะทำให้มันแย่ลงไปอีกเพื่ออะไร คนโง่จัดเท่านั้นแหละที่ยังทำแบบนั้น อยากทำให้ตัวเองถูกไล่ออกนักหรือไง ทั้งหมดเนี่ยนายพูดเองนะ จะบ้าเหรอ เรื่องนั้นมัน ก็มัน พูดไม่ใช่เหรอ เรื่องจริงนี่นา ก็ก็ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น คิตาโนะคุง ไม่เป็นไรเหรอ ถูกคนอื่นเห็นหรือเปล่า ไม่ได้ถูกพวกนักเรียนเห็นใช่ไหมจ๊ะ เออเออ นายผมทองเนี่ย พูดถึงนายได้ถูกเพง อ้าวเฮ้ยหล่อน ทุกคนมาชุมนุมเคลื่อนไหวกันเพราะห่วงนาย อย่างน้อยก็น่าจะคิดถึงความรู้สึกกันบ้าง ขอโทษนะที่ทำให้ทุกคนเป็นห่วง อะ มันไม่เป็นไรหรอกครับ เพราะทางนี้ทำกันไปเอง เดี๋ยวเถอะ ยัยตัวดีพูดจาตามใจตัวเองอยู่ได้ เรื่องมากชะมัด เอาล่ะ จากนี้ไปจะเอายังไงกันดี นั่นสินะ ขืนถูกครูคนอื่นเห็นเข้าที่นี่ มีหวังลำบาก ไม่อยากให้เดินซี้ซั้วจนถูกพวกนักเรียนเห็นด้วย ไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่งก่อนจนกว่าผลจะออกมาดีกว่า ห้องประชุม เขาว่ามีเป็นมีดนะ ถ้าจริงแล้วก็เรื่องใหญ่แน่ ถึงได้ประชุมเรื่องเด็กคนนั้นไง เอ สงสัยทำอะไรไม่ได้จริงๆ เพราะในที่สุดเรื่องกลายเป็นว่าแทงครูไปแล้ว คิดยังไงหมอนั่นไม่มีทางรอดพ้นจากการถูกไล่ออก เพราะในเมื่อไม่มีหลักฐานคำให้การของผู้เกี่ยวข้องก็น่าจะเป็นทุกสิ่ง ฮารุกะกับครูแนะแนวสองคนที่เห็นเหตุการณ์คือตัวตัดสินสินะ ได้ยินว่าครูคนหนึ่งเป็นพยานเห็นเหตุการณ์ มีความแค้นส่วนตัวกับคิตาโนะซะด้วย เพียบพร้อมสมบูรณ์แบบเลย แม้แต่เดี๋ยวนี้ก็ยังแน่มากนะ พับผาไม่อยากเป็นศัตรูกับเธอจริงๆ ฮิชิดะ ฮารุกะ เราตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้แล้ว คิดยังไงคิตาโนะก็ต้องถูกไล่ออก อย่าอย่าล้อเล่นดีกว่า ฉันไม่อยากเป็นครูเอที่หายตัวไปนะเฟ้ย กึง โยง อ๊ะ นั่นไงครูคนนั้น เอ๊ะ โอ้โห ครูอย่างนั้นเหรอสู้กับคิตาโนะตามลำพัง กล้าดีเป็นบ้านะ ฮึ ตัวซวยจัดต่างหากเล่า เอ๊ะ แม่นั่นหน้าตาแบบนั้นรึไง อ๊ะ เชิญครูมานั่งข้างหน้าดีกว่าครับ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาล่ะ ถ้า ถ้าจะมากันครบแล้ว จากนี้จะเริ่มประชุมช่วงบ่ายกัน หัวข้อการประชุมคือการลงมติไล่คิตาโนะเซจิโร่ เด็กชายปีเด็กนักเรียนชายปีหนึ่งออกจากโรงเรียน คิดว่าพวกครูคงรู้จักกันดีแล้วไม่ต้องอธิบายอีก วันแรกก็ได้เป็นผู้นำแก๊งขาใหญ่ทั้งที่อยู่แค่ปีหนึ่ง จากนั้นก็ทำความชั่วนับไม่ถ้วน โรงเรียนม.ปลายเฮคิคูตกอยู่ในความกลัวมืดมนและอัปมงคลเรื่อยมา งั้นเหรอ ไม่ถึงขนาดนั้นมั้ง แต่ว่ามันเจ้าเล่ห์มาก ทำลายหลักฐานเรียบไม่เคยทิ้งพยานไว้สักราย ดังนั้นจึงเหมือนกับถูกปล่อยปละละเลยมาตลอด ครูที่รู้สึกว่าชีวิตตัวเองมีอันตรายก็คงมีอยู่ไม่น้อย แล้วในที่สุดเรื่องราวเรื่องที่พวกเรากลัวที่สุดก็ได้เกิดขึ้น มัน คิตาโนะใช้มีดแทงครูซึ่งพยายามแนะแนวทางการศึกษาให้กับตัวเอง คราวนี้มันก็คิดจะทำลายหลักฐานรวมทั้งพยานทิ้งอีกแต่โชคดีที่คราวนี้สามารถหลีกเลี่ยงการกระทำอันอุกอุกฉกรรจ์นั้นได้ ผมคิดว่าเรารับนักเรียนที่เหมือนกับปีศาจแบบนี้เป็นนักเรียนโรงเรียนคนหนึ่งของโรงเรียนม.ปลายเฮคิคูแห่งนี้ไม่ได้อีกต่อไปแล้ว ถ้าอย่างนั้นครูอิชิดะ อะ ค่ะ ถ้าครูเล่าเรื่องที่ได้รับบาดเจ็บแล้วพวกครูคิชิดะให้การเป็นพยานทั้งหมดก็จบ ในที่สุดก็ไล่เจ้าคิตาโนะออกสำเร็จ เวลานี้มาถึงจนได้ เอ่อ คือที่มือขวาของดิฉันบาดเจ็บเนี่ย คือ เอ๊ะ จริงสิ สุดท้ายเรื่องบาดเจ็บก็ไม่ได้ถาม คิตาโนะคุง บะ ช่างเถอะ เมื่อวานดิฉันกับคิตาโนะเซจิโร่คุยกันในห้องแนะแนวสองคน จริงอยู่รูปโฉมของเขาน่ากลัวกว่าพวกเด็กเกเรทุกคนที่ฉันเคยพบเห็นมา เขาเป็นเด็กเกเรจริงๆ ไม่ตั้งใจฟังที่ดิฉันพูดอย่างจริงจัง จะทำท่าทางเป็นเล่นให้ได้ พยายามขัดแย้งกับดิฉันซึ่งเป็นครูแนะแนวอยู่ตลอดเวลา ในการพูดคุยกันแค่สองต่อสองในห้องแนะแนวนั้น ดิฉันรู้สึกกลัวไปต่างๆนานามาก ความจริงดิฉันเกือบเป็นลมตั้งหลายครั้ง นักเรียนที่ชื่อคิตาโนะเซจิโร่เป็นเด็กเกเรที่น่ากลัวแน่ๆ นักเรียนที่ไม่ตั้งใจฟังคนอื่นพูดและทำแบบนั้นให้คนอื่นกลัวคงไม่ใช่เด็กดีหรอกค่ะ อืม อืม ผลสุดท้ายดิฉันก็ไม่เข้าใจทั้งเด็กเกเรและเด็กซ่า แต่คิดว่าแค่ท่าทีกับสิ่งที่เห็นภายนอกมันตัดสินทุกอย่างไม่ได้ หืม เมื่อวานหลังจากที่หมดสติเพราะตัวเองสะเพร่า ดิฉันขอพูดตามตรงว่าจำอะไรไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นดิฉันจึงไม่อยากให้มีการไล่นักเรียนออกด้วยเรื่องที่ตัวเองจำไม่ได้หรอกค่ะ เอ๊ะ ค่ะครู พูดอะไรอย่างนั้นเล่า ครูพูดเองไม่ใช่หรอว่าคิตาโนะใช้มีดทำร้าย เรื่องนั้น แผลนี่ถูกเศษถ้วยกาแฟแตกบาดเอาแล้วใช้มือขวาป้องกันตัวพิลึกนะคะ เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้น ว่าไงนะ มันเกิดอะไรขึ้น เศษถ้วยกาแฟ ครูก็ช่วยพูดอะไรบ้างสิ ครูคิชิดะ ครูอิวาตะ พวกเราไม่มีอะไรจะพูดครับ นี่ครู มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ หมายความว่าไง เกิดอะไรขึ้นหรอ ครูคิชิดะ ครูอิวาตะ เปล่าครับ คิดดูดีๆแล้วเราไม่เห็นคิตาโนะทำผิด เวลาพูดหันหน้ามาสบตากันสิ คิตาโนะใช่ไหม เจ้าปีศาจนั่นมันทำอะไรอีกล่ะ ถูกเจ้าคิตาโนะมันขู่สินะ พูดอะไรอย่างนั้นครับ เป็นถึงครูแนะแนว ยอมให้นักเรียนคนเดียวมาขู่ได้ไง ถ้าอย่างนั้นเวลาพูดก็หันมามองหน้ากันสิ หนักแน่นหน่อยสิครู เป็นโอกาสที่จะไล่คิตาโนะออกได้แล้วนะครู อะไรกันเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกันแน่ การประชุมนี่มันอะไรกัน ครูไม่เอาน่าขอร้องละ ครู เฮ้อ คิตาโนะคุง สำเร็จแล้วคิตาโนะคุง ประชุมเสร็จแล้ว หมดข้อสงสัยในตัวคิตาโนะคุงแล้วด้วย เอ๊ะ โชคดีจังนะคิตาโนะคุง ตั้งแต่พรุ่งนี้ไปก็มาโรงเรียนได้ตามปกติ โชคดีจังนะคิตาโนะคุง โชคดีจัง หืม <laughs> ทำไมต้องตกใจอะไรขนาดนั้น คนผีทะเล ทำไมพวกนายอยู่ในนี้ เอ๊ะ เอ๊ะ มาทำอะไรกันที่นี่ไม่ทราบ เอ๊ะ จะบ้าเหรอทางนี้ควรถามมากกว่า ที่นี่ห้องน้ำชายนะ กรี๊ด อย่าหันมาทางนี้ได้ไหมอีตาบ้า โอ้ย อย่าเตะเด้ วาก จะกลับเหรอ ฮารุกะ ค่ะ ถึงเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่ก็ขอบคุณมากค่ะ ฉันไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย ทำให้ทุกคนเดือดร้อนจริงๆเลย แต่ว่าช่วยให้ได้เรียนรู้หลายเรื่อง ดิฉันเปลี่ยนคิตาโนะคุงไม่ได้ แต่ขอให้ครูพยายามเข้านะคะ ไม่ใช่ไล่ออกหรืออะไรแบบนั้น เพราะดิฉันคิดว่าความจริงแล้วเขาเป็นเด็กดีและอ่อนโยน พิลึกคนจริงๆนะเธอเนี่ย ชอบทำให้ใจของคนอื่นปั่นป่วนตั้งแต่ต้นจนจบเลย เข้าใจแล้วล่ะ เอาไว้เป็นหน้าที่ของฉันเอง ถ้างั้นเจอกันใหม่นะคะครู โถเอ้ย ทำไมนายชอบโผล่มาตอนที่คนเขาไม่ต้องการอยู่เรื่อย จะบ้าเหรอที่นี่มันห้องน้ำชายอะ ที่พวกเธอเข้ามาในนี้นี่สิตลกกว่า หน้าด้านเข้ามาได้ไม่มียางอาย ก็ตะกี้ไม่มีใครอยู่เลยนี่นา บ้า อ้างตะกี้ไม่มีใครได้ไง ยังไงก็ขอบใจนะ เธอเนี่ย ไม่ต้อง ฉันทำเพื่อตัวเองอย่า ทำไม ทำไมทุกคนพร้อมใจกันเสียสติเหรอ มันเรื่องอะไรกันแน่ จบไปสำหรับ part ที่ สี่สิบสาม นะคะ ก็เอาไว้ต่อกับ part ที่ สี่สิบสี่ นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ